อา คำถามต่อมาก็ถามว่า ถ้าเราจะดูประวัติผู้บริหาร เราจะดูได้ ดูได้ที่ไหนแบบละเอียดถึงวันเดือนปีเกิดคะ
อ๋อ ถ้าวันเดือนปีเกิดเนี่ยอยู่ใน
นี่ดู นี่ดูประวัติหรือดูดวง
Annual Report
<chuckles>
ถ้า ถ้าในประวัติอะอยู่ใน Annual Annual Report ครับ ละเอียดสุดแล้วครับเบิร์ต
อืม
มีหมดอยู่แล้วครับ การศึกษาครับ ที่ทำงาน เอ่อ ประสบการณ์การทำงาน ตำแหน่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ มีหมดครับ วันเดือนปีเกิดมีหมดครับ เอ๊ะ วันเดือนปีเกิดมีแต่อายุว่ะ วันเดือนปีเกิดอาจจะไม่มีนะ อันนี้จะดูเวลาตกฟากเหรอ?
<laughs>
จำไม่ได้นะว่ามีวันเกิดไหมนะ
เออ
แต่มีอายุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
Annual Report อะมีแน่นอน ในส่วนของข้อมูลกรรมการน่ะ ครับ มีแน่นอน แต่ว่า แต่ว่าเฉพาะคนที่เป็นกรรมการนะ คือกรรม เป็นกรรมการ คือผู้บริหารหลาย ๆ คนเป็นกรรมการ นึกออกไหมครับ ซี เอฟ โอ ซี อี โอ อย่างเงี้ย ส่วนมากเป็นกรรมการบริหารนะครับ ถ้าเป็นกรรมการเนี่ยมีประวัติแน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน Annual Annual Report
โอเค อา
มีบอกอายุ
สัก
<clears throat> แต่วันเกิดไม่มั่นใจ ไม่เคยดูละเอียดขนาดนั้น
มันมี อะไรให้เอาไปคิดต่อไหม ดูวันเดือนปีเกิด
นั่นสิ
เจเนอเรชันที่เกิด อย่างงี้เหรอ <chuckles> ว่า
ไปดูดวงเหรอ? ไม่แต่รู้ รู้อายุก็จบแล้วไง
เออ
รู้อายุก็รู้ปีไง ใช่เปล่าครับ เออ เดี๋ยวพี่ล เดี๋ยวพี่ลองเปิดดูเลยว่ามันมีบอกวันเกิดไหมนะ ไม่คุ้นเลยนะ เพราะไม่เคยดูแหละ อา เอาเป็นคำถามอื่นก่อนได้นะครับ
อืม ๆ อา